สวัสดีครับอันยังต่อ เออจะต้องเหนือเลยรู้ไหม สวัสดีครับวันนี้จะพา โตเกียวจะพามาดูคุณลุงนะคะคุณลุงจะกำลังเอาลงสีขึ้นรถไปส่งพรุ่งนี้ค่ะ อะไรลูก นี่ไงตาไซมาแล้ว เดี๋ยวป้าถ่ายคลิปก่อนว่านุ้ยตาดูแลกับพี่โต้เด้อเดี๋ยวพี่โต้กำลังมากับพี่เกียวหน่อย มืออื่นส่งน้องสีหน่อยเด้อจ้ามืออื่นก็บ่หน่อยปันใด ไม่น้อยปันใดจ้า ส่งใส่ท้ายแอมเนี่ย ส่งใส่เนี่ย
เจ้าใส่ดูเจ้าอำนาจนี่แหละ
เริ่มถามเรา ส่งแถวอำนาจมาสั่น
เรื่องเลี้ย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 ง เครื่องกลางมันอยู่ไว้
เฮ้ยเครื่องมันจะ
เลี้ยงได้ไหม
ส่งใส่ลูกนี่
ไปส่งอำเภอเดช
โอเดชอุดม
อำเภออำเภอเดช ว่าอำเภอพิบูลจังหวัดอุบล
พี่บุญมังสาหาร ส่งพี่บุญมังสาหารจ้า
มันกด
มันจะเฮ็ดตรงเฮ็ดตรง
เอียงแล้ว
เอา หนึ่งสองสาม
ไม่ตอบ เอาไปครับ
ไปตั้งเสา
เอาไปรับหน่อย ไปยัง
โอ้ขึ้นไป
พอเออมันรับน้ำหนัก
ไปกูเต้า
จะถอยมา
ลงหน่อยๆนึงถือผู้เดียวก็ได้ถือเอา
เยอะเลยไปไปไป ไป ไป ไปพอพอ
มีหินก็รอเลยสามลูกพี่น้อง ลูกหินก็รอสุดแล้วนะคะสามลูกค่ะส่งพรุ่งนี้เหมือนกันค่ะ
เอามือห้องโน้นะ
เอา
อ้าวหนึ่งสอง
เอา
หนึ่งสอง
ไป ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสี่ยว
เดี๋ยว อีกสายไหม
เอ้ย
แค่เยี่ยม
เรียบร้อย แล้วมาได้เลย
นี่นะคะพี่น้องโทรเบอร์ศูนย์แปดหนึ่งสามสองหนึ่งสองสามสี่สี่ด้วยจ้า เบอร์ลุงเคมนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติม โทรถามได้นะคะศูนย์แปดหนึ่งสามสองหนึ่งสองสามสี่สี่จ้า
ราคาต่อรองไหนนะครับพี่น้องเด้อ
ราคาต่อรองได้นะคะสอบถามได้ค่ะ เจ้าของพูดไม่ตาอาบน้ำทุกคน
ยังลูก
กับใครครับ อยู่กับตาไซเหรอครับโอ้ยเรียกยายเพชรมากินบักทุเรียนเด้อ ซื้อบักทุเรียนมาสู่กิน ซื้อบักทุเรียนมาสู่กินครับผม ลุงมาสร้างแอม อย่าหูเขาได้ยัง อย่าหูเขาได้ยัง ว้าหนาวขนาดนั้นลูกตาเป็นรอตาเป็นรอ ขี่อาบน้ำอยู่ข้างนอกผลอยู่ผม ลุง ราคาจักบาท
รุ่นนี้ป่ะ
เออ
รุ่นนี้ผมผมขายอยู่แถว ระยะบกสี่หมื่นครับรุ่นนี้
ราคาสี่หมื่นถ้วนค่ะ
แมนครับ แต่ว่าถ้าถ้า สี่หมื่นนี่คือไปส่งถ้าส่งระยะบ่เกินร้อยสองร้อยโลส่งฟรีครับ
เขาส่งจังหวัดอื่นเดี๋ยว
ถ้าถ้าไกลหลายก็ขอค่าน้ำมันเนี่ยจักเล็กจักหน่อย
ค่ะ
<laughs> ครับผมเพราะว่าน้ำมันมันแพง ครับ
อันนี้ส่งแถวบ้านจากพี่น้องราคาสี่หมื่นจ้าเนี่ย ราคาสี่หมื่นบาทนะคะสีเข่าสองเทือ
ไม่เกินสองร้อยกิโลไม่ไม่คิดค่าส่ง
ไม่เกินสองร้อยกิโลไม่คิดค่าส่งนะคะวันนี้เอื้อนส่งอำเภอเดชเอ้ยก็อำเภอพิบูลมังสาหารนะจ้าเนี่ย ใครสนใจก็สอบถามได้นะคะที่เบอร์ลุงเคนนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่นะจ๊ะ เจอกันอำเภอพิบูลมังสาหารพรุ่งนี้ค่ะขอบคุณนะคะที่อุดหนุนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ